นี่คือดอกแตงกวานะครับ เรามาดูว่าวันนี้แตงกวาของคุณพยับมีกี่ลูกนะครับ 1 2 3นะครับ 4 5 6แล้วก็อันนี้เด็ดนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเด็ดออกมาเลย ปึ๊บหอมมาก เราจะมาทดลองกินกันเลยนะครับแตงกวา ครับหลังจากที่เราล้างเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาลองหั่นกันดูนะครับ นี่ มาดูเนื้อในมันนี่ครับ น่าทานมากๆนะครับอันนี้แตงกวา นี่ ใหญ่มากๆ อร่อย หวานชุ่มฉ่ำสดชื่นน่ากิน